กรรมกรงั้นเหรอ ทานข้าวเยอะๆนะคะแม่
จ้าลูก
ฮัลโหลจ้าพี่แชมป์
เดี๋ยวพี่ฝากดูแลแม่พี่ด้วยนะ นอกจากโรสแล้ว พี่ก็ไม่ไว้ใจใครอีกแล้วล่ะ เดี๋ยวพี่สัญญานะ ว่าพี่จะรีบหาเงิน เก็บเงินเยอะๆ เราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนผัวเมียคู่อื่น โอเคไหม
ได้จ้ะพี่ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ หนูอ่ะดูแลแม่พี่อย่างดีเลย แล้วก็พี่อ่ะอย่าทำงานหักโหมให้มากนะ ดูแลตัวเองด้วย
เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เงินเดือนเนี้ย พี่โอนไปให้เรียบร้อยแล้วนะ นอกจากค่ายาของแม่แล้วอะโรสก็เอาไปหาซื้อเสื้อผ้าสวยๆ มาใส่บ้างนะ โอเคไหม
น้องอ่ะอยู่แต่บ้าน แล้วก็ดูแลแม่พี่นี่แหละ ไม่ได้ออกไปไหน แล้วก็ไม่ได้ใช้เงินด้วย ถ้ายังไงอ่ะพี่อ่ะก็ประหยัดประหยัดด้วยนะ จะได้เก็บเงินแล้วก็เอามาทำทุนหาอะไรทำที่บ้านเรากัน
ครับ คุณภรรยาได้เลยครับผม
จ่ายเงินแค่นี้นะ อร่อยไหมคะแม่
อร่อยมากค่ะ
หวังว่าแค่นี้จะพอค่ายาแม่นะ พี่แชมป์ยาแม่
โรส พี่ทำงานอยู่ แต่พี่โทรกลับ
ได้จ้ะ ตั้งใจทำงานเถอะจ้ะ งานยุ่งขนาดนั้นเลยเหรอ เงินเดือนนี้ก็ยังไม่ส่งมา หวังว่าแค่นี้จะพอค่ายาแม่นะ ทำไงดีอะ ยาแม่ก็เหลือน้อยลงทุกทีเลย ทำไมไม่รับสายอีกแล้วอะ งานยุ่งขนาดนั้นเลยเหรอ สงสัยต้องพาแม่ไปโรงพยาบาลก่อนอาการแย่ลงทุกทีเลย แต่จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าหมอแล้วเนี่ย
อันนี้ของขวัญสำหรับวันครบรอบคบกัน3 เดือนของคุณแต้มนะครับผม
อะไรกันคะเนี่ย มีของขวัญครบรอบให้ทุกเดือนเลยเหรอ
เรื่องเล็กมากเลยครับคุณแต้มสำหรับคนสำคัญแบบคุณไง
ใครอะคะ เห็นโทรมาตั้งหลายสายไม่รับเลยเหรอ เผื่อเขามีธุระสำคัญ
คนรับใช้ที่บ้านนะครับผมพอดีผมให้เขาดูแลแม่ผมอยู่แล้วก็ทุกเดือนน่ะเขาจะโทรมาขอตังค์ผม คุณแต้มไม่ต้องไปคิดมากนะครับ
ดีจังเลยนะคะ พี่มีคนดูแลแม่ให้ด้วย แบบเนี้ยแต้มจะได้ไม่เหนื่อย
แหมก็ใช่ คนหนูบอบบางแบบคุณแต้มอะไปทำงานอย่างนั้นได้ยังไงกันล่ะครับ งานแบบเนี้ยก็มีแต่พวกกรรมกรชั้นต่ำเท่านั้นแหละที่ทำได้ <laughs>
กรรมกรงั้นเหรอ
นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
คุณรู้จักผู้หญิงคนนี้ด้วยเหรอ
มาทำไม ทำไมไม่อยู่ดูแลแม่ที่บ้านฮะ
อ๋อ นี่พี่ยังจำได้อยู่เหรอว่าตัวเองมีแม่อะ นี่มันกี่เดือนมาแล้วที่พี่ไม่ส่งเงินมา พี่รู้ไหมว่าเงินเก็บหนูมันไม่เหลือแล้ว
รีบกลับบ้านนอกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ดูสภาพดูสิ ทำไมมันเน่าขนาดนี้เนี่ย
หนูออกจากงานมาก็เพื่อดูแลแม่ของพี่ หนูดูแลท่านอย่างดีมาตลอด เพราะคิดว่าแม่ของพี่ก็เหมือนกับแม่ของหนู ส่วนเสื้อผ้าน่ะเหรอ หนูไม่เคยซื้อหรอก หนูต้องอยู่กินแบบประหยัดมา ก็เพื่อมาเก็บเงินก้อน เพื่อไปเปิดร้านกับพี่
ร้านบ้าอะไร กลับไปบ้านนอก ไป
ดูพี่สิ พี่แต่งตัวหรู พี่มานั่งคาเฟ่ แล้วผู้หญิงคนนี้ใครอีกอะ แฟนพี่เหรอ พี่บอกว่า พี่จะไม่ยอมให้แฟนของพี่จะต้องทำงานกรรมกรเพื่อดูแลแม่เด็ดขาด แล้วหนูล่ะ ตลอดเวลา1 ปีที่ผ่านมา หนูเป็นคนรับใช้ใช่ไหมคะ พี่หลอกใช้กันมาตลอดเลย
หมายความว่าไงอะ ผู้หญิงคนนี้เป็นเมียคุณเหรอ ทำไมคุณต้องรังเกียจเขาด้วย เขาดูแลแม่ให้คุณนะ
แค่ดูแลแม่ ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเมียหรอก เธอเห็นฉันมีเงินหน่อยละสิ ก็เลยอยากจะมาจับใช่ไหมล่ะ
ถ้าหนูยอมเป็นเมียพี่ต่อ หนูคงเป็นควายแล้วล่ะค่ะ พอกันที หลอกให้หนูดูแลแม่ แต่ตัวเอง มาเสวยสุขใช้ชีวิตหรูหรากับผู้หญิงคนอื่น
อย่ามายุ่งกับคุณแต้มนะ เข้าใจไหม
คุณคะ ผู้ชายคนนี้ ไม่มีความเป็นลูกผู้ชาย ชอบหลอกลวง แม้แต่แม่แท้ๆของตัวเองยังทิ้งขว้าง ถ้าคุณไม่อยากเป็นควายแบบฉัน คุณรู้ใช่ไหมคะว่าต้องทำยังไง
คุณแต้ม อย่าไปฟังเขานะ ผมไม่ได้หลอกคุณจริงๆ
ปล่อย ตั้มรับไม่ได้ที่คุณไม่เห็นคุณค่าของผู้หญิง ขนาดผู้หญิงที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ คุณยังทิ้งได้ แล้วฉันล่ะ ฉันไม่ได้โง่นะ
คุณแต้ม
แล้วอย่ามายุ่งกับฉันอีก
คุณแต้ม คุณแต้ม เพราะเธอคนเดียวเลยนะ
เพราะหนูงั้นหรอ พี่ลองตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองบ้างดีไหมคะ จะได้รู้ว่าตัวเองทำตัวทุเรศมากแค่ไหน ส่วนนี่ บิลค่ารักษาของแม่พี่ ถ้าพี่ยังมีความเป็นคนอยู่ พี่ก็ควรกลับไปดูแลแม่ของพี่ เพราะแม่ของพี่ป่วยหนักมาก และต่อไปนี้นะ กรรมกรคนนี้ ขอลาออกค่ะ
อย่าเพิ่งไป พี่ขอโทษ รถ โถ่ ไอ้แชมป์ไอ้โง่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  แล้วใครจะอยู่ดูแลแม่ต่อวะเนี่ย